เสรีพิศุทธ์ซัดก้าวไกลเสนอตำแหน่งให้เปรียบเป็นนักเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อน วันที่ 25 กรกฎาคม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและสสบัญชีรายชื่อ ได้มาดูถึงประเด็นการจัดตั้งรัฐบาลผ่านรายการ กรรมกรข่าวคุยนอกจอของสรยุทธสุทัศนจินดา โดยช่วงหนึ่งได้มีการพูดถึงนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ว่ามีการมาเสนอตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีให้ตน โดยกล่าวว่า เสรีพิศุทธ์ฝ่ายก้าวไกลเพื่อไทยประชาชนเลือกมาใช่ไหมอีกฝ่ายนั้นประชาชนก็เลือกมา เขาก็มีความสำคัญเหมือนกันคุณจะมาแบ่งกันเรียกว่าไม่คบกันเลยใช่ไหม สองฝากนี่แม่งฆ่ากันตายแจกอาวุธกันเลยดีไหม คุณก็ปล่อยไปตามกม.ทำไม่ได้ก็ให้เพื่อไทยเขาทำปล่อยเขาอย่าไปดึงเขาผูกไปด้วย ตายก็ตายด้วยกันตายด้วยกันแน่หากไปไม่ได้ก็พรรคที่3คุณอนุทินถ้ารอ10 เดือนประเทศชาติ ประชาชนเสียหายพรรคอื่นๆเขาเคยเป็นรัฐมนตรีเคยบริหารงานเคยปกครองคนก้าวไกลไม่เคยบริหารคิดไม่เป็นแนะแล้วก็ยังไม่เข้าใจ เพื่อไทยไม่เคยเสนอตำแหน่งอะไรให้ผมก้าวไกลให้ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีชัยธวัฒน์มาที่บ้านผม ผมรักเหมือนน้องหมดทุกคนส่วนตัวมองว่านกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนจะขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างไร ก้าวไกลเป็นนักเรียนเรียนดีแต่ไม่มีเพื่อนจะเอาดีคนเดียวคนนู้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาแต่ตนยังเอาอยู่ แต่คุณไม่ยอมเชื่อผมบ้างเลยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวต่อว่า MOU ครั้งที่แล้วแม้ไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องยอมเซ็น วันนี้จะเสนอให้รื้อใหม่ให้เพื่อไทยทำแต่วันนี้จะช่วยเพื่อไทยให้จัดให้ได้ให้เพื่อไทยจัด ให้ก้าวไกลปิดตาไว้ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่อะไรก็ไม่ยอม เมื่อให้สิทธิเขาเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วต้องให้สิทธิเขา